เมื่อเสียงเพลงในจังหวะคึกคักสนุกสนานดังขึ้น ร่างของหญิงในบูทขาวสูงถึงเข่า กระโปรงสั้นโชว์เรียวขา ทรงผมซอยสั้นแนบศีรษะ พู่ปอมปอมในมือสะบัดพริ้วยามหมุนตัวไปตามจังหวะเพลงอย่างพร้อมเพรียงและสวยงาม พวกเธอเตะขาได้สูงเหมือนนักเต้นระบำแคนแคนผู้เชี่ยวชาญ หมุนตัวและฉีกขาได้คล่องแคล่วราวกับเป็นนักบัลเล่ต์นี่คือนักเต้นสมัครเล่นแห่งสมาคม เจ เอส ซี เอ ถึงจะเต้นกันไปหลายรอบ แต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะยังอยู่ตลอดเวลา ใบหน้าที่บ่งบอกชัดเจนถึงริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่หลายคนอาจจะเดากาลเวลาที่พวกเธอใช้ชีวิตมาไม่ถูก
Are you twenty? Thirty? <laughs> No.
Sixty-five.
No, really?
Yeah.
No, you're not. Who, who is under fifty?
Under fifty
No? Really?
No.
No? So more than fifty?
Yes.
おすごいの。
I feel old. How old?
เจ็ดสิบ
Really? No way. No, you're not seventy.
ごじゅうごさいの時に入りました。今ろくねんめです。シニアチアはもう楽しくて楽しくて、見てても楽しいですけれども、踊ってても楽しいんですね。それであのこのジェスカに入りました。それはあの筋トレもしてますけれども、ともかくこのシニアチアに来て踊ることが一番の綺麗になる秘訣だと思います。
ร่างกายยังแข็งแรงไม่เหมือนอายุเจ็ดสิบเลยอะ
そうですか。
ありがとうございます。
えー、ろくじゅうごさいからです。あの喉の病気です。
ああ、เกี่ยวกับหลอดลม
みんな楽しそうに元気に笑顔でやってるので、私ちょっと病気しましたので、ちょっと暗かったんですね。それで明るくなりたくて、すごく皆さんお元気なので、それで。
恵子ごじゅういっさい、恵子ごじゅうさんさい、清子ごじゅうごさい、真紀子ごじゅうはっさい、ひろみろくじゅっさい、
直子ろくじゅういっさい、
ふみえろくじゅうごさい、
よしこななじゅっさい。
กรุณา บัวคำศรีค่ะ
นี่คือชีวิตบางส่วนของผู้สูงวัยในสังคมญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นชาติแรกๆที่ก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดตามการจัดลำดับขององค์การสหประชาชาติ นั่นคือเป็นประเทศที่มีประชากรอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีเกินกว่าร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งหมด ทุกวันนี้คนญี่ปุ่นที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีมีถึง หนึ่งในสี่ หรือกว่า สามสิบสาม ล้านคน จากจำนวนประชากรทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านคน และประมาณการกันว่าเมื่อถึงปี สองพันหกสิบ จำนวนคนที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีจะมีถึงเกือบร้อยละสี่สิบของจำนวนประชากรทั้งหมด มีนโยบายหลายอย่างออกมารับมือกับจำนวนที่เพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม รัฐบาลมีนโยบายให้ผู้ที่มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีเข้ารับการรักษาพยาบาลฟรี ทำให้มีคนเข้าโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากโดยไม่จำเป็น นโยบายนี้จึงถูกยกเลิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เมื่อถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า มีการปรับทิศทางให้ผู้สูงวัยอาศัยอยู่ในบ้านหรือสถานพยาบาลมากขึ้น ทำให้ธุรกิจสถานพยาบาลสำหรับผู้สูงอายุเติบโตอย่างรวดเร็ว ประมาณการว่ามีอยู่ประมาณ ห้าพัน แห่งทั่วประเทศ
あのシステムがね、充実してるんで、えー、朝来てから、えー、午後のさんじに帰るんですけど、
はい。
その間の時間が非常に短い、短く感じる。あの、いろんなフレンドリー。
一番好きな活動ってなんだろうね。別にあれもこれもいいんですけど、みんなとおしゃべりが一番いいですね。この場所だけじゃなくて、そっちに行ったりあっちに行ったりして。
ไม่เฉพาะผู้สูงวัยที่มากขึ้น แต่จำนวนของวัยแรงงานที่น้อยลง ทำให้การใช้หุ่นยนต์เพื่อช่วยดูแลผู้สูงอายุเป็นเรื่องปกติของที่นี่
ふわふわ。ふわふわ。上げ下げ。
上げ下げ。
上げ下げして。
上げ下げして。ふわふわして上げ下げして。今度は
最後に
ゆらゆらですね。
ですよ。
ゆらゆら。
ไม่เฉพาะช่วยเบาแรงเท่านั้น แต่หุ่นยนต์พวกนี้ทำหน้าที่เสมือนเพื่อนคุยหรือลูกหลาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุจำนวนมากไม่มี
いいよ。
ごめんなさい。
あら。
もう一回。炭鉱節はいかがですか？
いいよ。
はい。炭鉱節を歌います。
หุ่นยนต์แม้จะเป็นเครื่องจักรล้วนๆ ขาดสัมผัสของความเป็นมนุษย์ แต่ได้กลายเป็นที่พึ่งและที่เยียวยาของผู้สูงอายุที่โดดเดี่ยวและชอบเก็บตัว
紙を出します。
はい。
ちょっとしか出しませんよ。
はい。
さん、に、いち。
人と関わることが苦手な方もいるんですね。で、えー、だからといって家に閉じこもりっぱなしになってると体にも精神的にも良くないので、ロボットとコミュニケーションを取るという目的で家から出てくる方もいますね。こういうところがないと、この方たちが家から出るきっかけがないですね。ずっと家に閉じこもりっぱなしになってしまうので、そういう意味ではすごく役に立っていると思います。
เศรษฐกิจของญี่ปุ่นอยู่ในสภาวะถดถอยมาหลายปี และรัฐบาลมีภาระด้านรายจ่ายด้านสงเคราะห์สุขภาพ และสวัสดิการของผู้สูงอายุเป็นจำนวนเงินมหาศาล เพื่อลดงบประมาณขาดดุลและหนี้สาธารณะของรัฐบาล จึงมีการปรับลดบำนาญและสวัสดิการของผู้สูงวัย การขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มและค่าครองชีพที่สูงขึ้น กระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้สูงวัยเป็นจำนวนมาก และนำมาซึ่งปัญหาสังคมในรูปแบบใหม่ๆสถิติการทำความผิดในผู้สูงอายุมากขึ้น นับตั้งแต่ปี สองพัน ถึงปี สองพันหก เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบ ความผิดที่พบมากที่สุดคือการขโมยของตามร้านค้า จุดประสงค์คือต้องการคนดูแลที่นอนและอาหาร และเพื่อหนีจากความโดดเดี่ยว คุกกำลังกลายเป็นสวัสดิการทางสังคมสำหรับผู้สูงวัยอีกกลุ่ม โดยเฉพาะผู้สูงวัยในเขตเมือง นี่คือชีวิตของผู้สูงวัยอีกกลุ่ม ในเขตที่ได้ชื่อว่ามีประชากรอายุขัยเฉลี่ยสูงที่สุดในประเทศ นางาโน่อยู่ห่างจากโตเกียวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ สองร้อย กิโลเมตร เป็นที่แวะพักครึ่งทางระหว่างเกียวโตและโตเกียวมาตั้งแต่สมัยเอโดะ ที่เมืองมัตสึโมโตะของจังหวัดนางาโน่ ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่คนอายุขัยเฉลี่ยสูงที่สุด วาตานาเบะอายุ หกสิบห้า ปี อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันกับแม่ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในชุมชนแห่งนี้ ปีนี้แม่ของวาตานาเบะอายุ แปดสิบแปด ปีพอดี เป็น แปดสิบแปด ปีที่ยังดูสดชื่นแจ่มใส ความทรงจำดีเยี่ยม และยังคงทำงานในสวนได้
月にね、よんかいね、あの老人ホーム四つ葉っていうところ行って、そしてあのみんなと年寄りの衆と話をして、はちじゅう、はちじゅうからきゅうじゅうのおばあさんたち、おじいさんも混ざって、そこでよんかいして体操をしたり踊りを踊ったりいろいろしとるところ。 <laughs>
ผู้สูงอายุเหล่านี้ไม่ใช่แค่อายุยืนยาว แต่ยังแข็งแรงและมีความสุข ยังพึ่งพาตัวเองได้ สุขภาพและสายตายังแจ่มใส พอที่จะขับรถไปไหนมาไหนได้เองตามใจชอบ โดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากใคร วิถีชีวิตของคนสูงวัยที่นางาโน่บอกอะไรเกี่ยวกับเคล็ดลับของการมีอายุยืนยาวและแข็งแรงให้เราได้รู้บ้าง จังหวัดที่สงบงามในหุบเขาแห่งนี้มีสภาพอากาศบริสุทธิ์ที่สามารถหายใจได้เต็มปอด อาหารการกินหลักๆคือผลิตผลและพืชผักที่ปลูกเองในสวน ที่น่าสนใจคือเมื่อไม่ถึงสิบปีที่ผ่านมาคนที่นี่เจ็บป่วยกันมากจากโรคความดันโลหิตสูงเส้นเลือดในสมองแตกโรคหัวใจที่เป็นผลมาจากความดันสูง สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากอาหารการกินเนื่องจากสภาพที่เป็นหุบเขาอาหารการกินต้องมีการหมักดองไว้ อาหารกลุ่มนี้เป็นอาหารที่มีปริมาณโซเดียมสูง
そうだね、昔はそんなにね、あの食べるものもなかったしね。 <laughs> 漬物ぐらいでね、梅干しとかそういうの食べとったぐらいでね。今は食料事情が良くなったもんでね、それだもんで、あのー、あれだ、あまりね、あのー、塩分を取らないようにしとるけどね。
ในราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จังหวัดจึงมีมาตรการลดอัตราการป่วยและการเสียชีวิตจากโรคความดันสูงของประชากร โดยมีการเชิญผู้ประกอบการมาร่วมประชุมและได้ข้อตกลงว่าจะค่อยๆลดปริมาณโซเดียมในการผลิตมิโซะและเครื่องปรุงต่างๆที่ใช้ประกอบอาหารให้มีรสเค็มลงทีละเล็กทีละน้อย ให้คนญี่ปุ่นได้รับโซเดียมจากอาหารประจำวันลดลงโดยไม่กระทบกระเทือนและไม่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนัก ด้วยวิธีนี้ก็ทำให้สามารถลดปริมาณโซเดียมในเครื่องปรุงทั้งหลายได้ในที่สุด คนที่นี่กินเค็มน้อยลงจนกลายเป็นความเคยชินและอัตราการป่วยและเสียชีวิตจากความดันสูงก็ลดลงอย่างชัดเจน นอกเหนือจากอากาศอาหารแล้ว จุดเด่นอีกอย่างของนางาโน่คือน้ำสะอาดจากธรรมชาติ คนที่นี่มีแหล่งน้ำบริสุทธิ์จากภูเขาไว้ใช้บริโภคอย่างที่คนในอีกหลายๆเมืองไม่สามารถมีได้ และที่เห็นได้ชัดเจนคือการที่ผู้สูงวัยเหล่านี้ยังคงทำงานและมีกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ งานการช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตชีวาและสร้างความกระฉับกระเฉงให้กับผู้สูงอายุเหล่านี้ได้มาก ปัญหาอัตราการเกิดต่ำและการขาดแคลนประชากรในวัยแรงงานทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นมีนโยบายขยายการจ้างงานออกไปจนถึงอายุ หกสิบห้า ปี และผู้ที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปก็คงมีอยู่ในตลาดแรงงานโดยคิดเป็นสัดส่วนสูงสุดในบรรดาประเทศที่พัฒนาแล้วและมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น เหตุผลที่คนเหล่านี้ยังคงทำงานอยู่แตกต่างกันออกไป บางคนเพื่อรักษาสภาพร่างกายและจิตใจแม้ค่าตอบแทนไม่มาก และบางคนทำเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าตัวเองแก่
私としては、あの、働いた方が常にプレッシャー、プレッシャーかけた方が、えー、元気でいられるんで、それやってるね。
นอกเหนือจากงานประจำในอาชีพวิศวกร วาตานาเบะยังมีแหล่งรายได้สำรองคือการให้เช่าห้องพัก คนที่นี่ส่วนใหญ่มีงานหลักและมีงานสำรองอีกงานที่คอยรองรับอยู่ ในกรณีล้มเหลวหรือพลาดพลั้งจากงานหลัก ซึ่งก็สร้างความมั่นคงทางการเงิน และที่สำคัญคือความมั่นคงทางใจ
それは人それぞれで、まず生活するだけのお金がないと今できないですよね。日本でも一緒だし、タイランドでも一緒だと思うけど、まず収入が確保できないと、貧しい生活になるともう一気に体がダメになるので、そこはきちんとやっていく必要があるよね。
นอกเหนือจากงานที่สร้างรายได้ เราเห็นคนที่นี่มีงานอดิเรกทำกันแทบทุกคน
มีมอเตอร์ไซค์กี่คันคะ
バイクいくつありますか？
えー、じゅうごだいくらいかな。
สิบห้าคัน
สิบห้า <laughs> ว้าว You still can
うん。
this one?
This one. うん。
อ่าฮะ
これ一番高いね。
<laughs> Wow. So classic.
ทำไมถึงชอบมีมอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลยทำไมถึงชอบสะสม
もっと古いのある。
どうしてバイクが好きですか？
うーん、楽しいね。
สนุกค่ะ
うん、好き好き。もうとにかく
สนุก
ชอบ
理由ない好き。で、古いバイクを、えー、レストアって言って、綺麗にして、動かすようにして、で、乗るのが好き。
อืม
いっぱいある。
ภรรยาวาตานาเบะนอกจากงานประจำงานในสวน เธอยังทำงานบ้าน เข้าครัวปรุงอาหารสดใหม่จากสวนเลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัว ในวัย แปดสิบแปด ปีของแม่วาตานาเบะที่ยังคงปลูกผักในสวน ก็ยังมีเวลาไปดูแลสุขภาพด้วยการไปแช่ออนเซ็นทุกๆสัปดาห์ ออกไปพบปะสังสรรค์พูดคุยกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน
よんじゅっぷんぐらい、車でよんじゅっぷんぐらいのところへ
อื
行くわけ。
ม
そこにも温泉はあるけどね。うん。
เดี๋ยวเขาจะไปออนเซ็นที่ขับรถผ่านจากนี้ไปประมาณสี่สิบนาทีค่ะ
อ๋อโอเคคุณยายขับเอง
อ่าอิโมโตซังกับอุนเตะ
うん、そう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 。
うん、そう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 。
ค่ะ
เนี่ย
あ、そう。
เอา
เดี๋ยวน้องสาวเขาก็
これを運転してくる。
จะขับรถ
ななじゅういくつ？ななじゅうはち？
ななじゅうななさい。
セブンティセブン。
โดยรวมคือการมีคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญของการมีสุขภาพแข็งแรงและมีอายุยืนยาวของคนญี่ปุ่น ภาพชีวิตของผู้สูงวัยหลากหลายรูปแบบมีให้เห็นอยู่ทุกหนแห่งในประเทศนี้ การให้ความหมายของชีวิตแต่ละคนในช่วงแต่ละวัยก็ต่างกันไปด้วย
จะเต้นไปถึงอายุเท่าไหร่ฮะ
歩ける間。
คือถ้าเขาที่ยังสามารถเดินได้ก็คือเต้นได้
歩ける間はずっと。
まだ自分では今高齢と思ってないです。
เขาบอกเขาไม่รู้ตัวเขาเองเขายังไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนแก่เลยนะเขาก็เลยไม่รู้เหมือนกัน
全然思ってない。難難しいですね。できるだけ踊っていたいです。
เออเขาบอกว่าก็คือ
はい。
บางคนต้องพึ่งพาความช่วยเหลือและการดูแลไม่ว่าจะเป็นสถานบริบาลหรือเรือนจำ บางคนหดหู่สิ้นหวังและไม่ปรารถนาจะสานสัมพันธ์กับผู้คนอีกต่อไป บางคนเผชิญสภาวะเจ็บป่วยทางสมองไม่รับรู้แล้วว่าตัวเองเป็นใคร บางคนใช้ชีวิตโดดเดี่ยวและตายไปอย่างเดียวดายแม้จะมีครอบครัว บางคนยังดิ้นรนทำงานเพื่อให้งานหล่อเลี้ยงสภาวะชีวิตจิตใจไว้ บางคนใช้ชีวิตสงบเรียบง่าย
よく言う言葉に、えー、ピンピンコロ、ピンピンコロ。どういう意味かというと、すごく元気で、ある日突然、パタッとこう死ぬ。これが年取ってくると理想なんですよ。元気でやってて、で、いきなりもう悪くなってすぐ死んでしまうと。そういうのが年取ると希望なんですよ。
และบางคนยังคงมีพลังและความฝัน ทำในสิ่งที่ตัวเองรักโดยไม่ให้ตัวเลขอายุมาเป็นอุปสรรคขวางกั้น